สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ นัดมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis 1.8 S Esport นะคะ ปี 2014 นะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ได้ชุดแต่งสวยๆรอบคันเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะคะล้อแม็กเท่ๆเลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ป้ายทะเบียนบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ของรถด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้า 3 เส้นนะคะ เป็นก่อนเปลี่ยนโฉมไม่ได้เช้นนะคะ โคมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้า โคมอาจจะขุ่นบ้างเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราขัดโคมไฟให้ใหม่นะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเท่ๆซิ่งๆ แบบนี้เลยนะคะ แม็กสวยๆนะยางนะคะ เป็นยางปี 2022 ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเลยนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยติดคิ้วกันสาดมาให้ครบเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคันนี้เหลือเพียงแค่ปรับสภาพเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ เขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า เลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่ 191,869 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติได้ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์นะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้นะคะฝ้าเพดานของรถนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใด ๆนะคะ สวยๆเลย ในส่วนของเบาะรถนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะอาจจะมีเหี่ยวมีย่นบ้างเนาะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวตรงเนี้ยเราดูแลหุ้มเบาะให้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ รอบคันไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ภายในเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะอ่ะขออภัย ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า สวยๆนะคะ เป็นตัว 1.8S Esport นะคะ จะเป็นตัวชุดแต่งจากโรงงานนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังนะคะ ติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆกันเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบบอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้อยู่แล้วนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เดิมๆเลย จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ สวยๆเลยนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะค่างวดก็จะตกอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยโทรมาหานัดได้นะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดูโอ VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ นะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ คันนี้สวยๆเลย คันหน้าเดิมๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สวยๆ เดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงาน จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้าอาจจะมีแบบรายละเอียดที่ให้เราต้องเก็บบ้างเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นัดมารีวิวให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากปรับสภาพเสร็จนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดจะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกรอบนึงหลังจากที่รถปรับสภาพเสร็จนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.8 S Esport นะคะ ปี 14 ราคา 410,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ